ตื่นเช้ามาก็มาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมออก ก็คือจิมจิบังที่จะเป็นแบบปกติที่เขาจะมานั่งแบบอาบน้ำแก้ผ้ากันบางคนก็แบบพาพ่อลูกบางคนก็พี่น้องบางคนก็เพื่อนกันอะไรเงี้ยคนไทยจะอายไงแต่ที่นี่เขาไม่อายเขาแก้ผ้าหมดเลยแล้วเมื่อคืนเรานอนที่นี่โอ้ ก็สบายนะแต่ใครที่แบบไม่ชอบเสียงดังหรือว่าต้องเตียงนุ่มๆอะไรเงี้ยเออต้องไปหาหาที่พักจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่นี่มันฉุกเฉินเนาะ โอเคเราออกมาจากจิมจิบังแล้วนะครับเงินก็เหลือน้อยแล้วก็ไม่มีที่ไป รอนางเพื่อนมาหวังว่าจะได้มานะถ้ามันไม่บอกถ้าไม่ผิดพลาดอะไรตอนกำลังขึ้นเรือมาจากญี่ปุ่นแล้ว อากาศที่นี่กำลังดีเลยอ่ะ ชอบอากาศแบบเนี้ย อุ่นๆกว่า seoul seoul เมื่อวานนี่อยู่ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ เมืองนี้มีความเป็นหนังเนาะหนังยุคแบบ ยุคสงครามเกาหลีอะ ผลไม้มีแก้วมังกรม่วง มีสตรอเบอรี่ส้มกล้วยแอปเปิ้ล ทับทิม นี่เป็นอาหารมื้อแรกของเรา ที่ Busan
ไม่มีตังค์เลยเนาะ
ไม่มีตังค์มื้อละเจ็ดพันมันได้หมูอะไรตั้งเยอะเนี่ยอร่อยปะ
ก็หมูผัดกิมจิไง
อืม
ไม่กินปลาอย่างเงี้ย
เหรอ ก็เหมือนเป็นปลานั่นนะปลาทะเลบ้านเราอ่ะไม่เหม็นอร่อยนี่ปลาหมึกถ้ากินบางที่จะดิ้นดิ้นได้นี้ดิ้นไม่ได้ อืม อร่อยทุกอย่างเลย ที่นี่เราก็จะเห็นแต่อาหารทะเลใช่ไหม ดูดีมีแต่อาหารทะเล โอ้ทะเลแสนงามจะถึงแล้วทะเล ตื่นเต้นไม่ได้เห็นทะเล
ทะเลและความหนาวมันไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้
<laughs> โอ้ทะเล ว้าวทะเล ไม่น่ามีกระเป๋าเดินทางมาเลยเนี่ยกูว่า นึกถึงในซีรีส์เกาหลีเลย ที่นี่นะครับก็คือชายหาดแฮอึนแด เป็นชายหาดหลักเลยอะที่เขามานี่กัน ฟังเสียงคลื่น โอ้ย ดูดูดูทะเล โอ้สวย สวยจังเลย
Thoughts in my mind. We fought and fought, but I was so blind. When you're not here, I'm just a shell. Have you condemned me to this kind of hell? What are you really trying to do? Is this all?
โอ้ทำไรอะ
ก็กำลังไลฟ์อยู่ครับผม เน็ตดีมาก
ไม่กระตุกด้วย
ไม่กระตุกเลย นั่นแหละ
อืม
เราเช่าเน็ตมาของ Pocket Wi-Fi ของ Trip Busy
เอออ๋อ
Trip Busy
นี่อ๋อ
นี่คือ Pocket Wi-Fi ที่ผมเช่ามา
อืม
ใช้ได้ตลอด
เออ เออ แต่ตั้งแต่เรามาคือไม่มีปัญหาเรื่องแบตหมดเนาะ ตอนนี้ระหว่างที่เรารอเพื่อนสุดแสนจะน่ารักของเรา เราจะไปที่วัดกันก่อนนะครับ ไปไหว้พระขอพร ขอให้เจอที่ดีๆ ขอให้เจอที่พักสักที แต่ก็ต้องมีของพวกนี้มา ขึ้นมาแล้ว เราจะไปวัด วัดชื่อว่าวัดอะไรนะ วัดอรุณ ยงกุนซาน ยงกุนซา Temple นี่ คนก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ เราไปชมความสวยงามของวัดแห่งนี้กัน ถึงแล้วข้างหน้าวัด
ก็คือแม่วางนี่เอง
แม่วาง แม่วางเลยล่ะ
ฮะ
<laughs> ช่วงเที่ยวลากกระเป๋า เฮ้ย น่ารักอ่ะ ตอนนี้เราก็จะกำลังเดินขึ้นนะครับ คุณยายแก่ๆก็ ไหวบ้างไม่ไหวบ้าง เดินขึ้นเพื่อไปชมยอดวิว ฟึบฟึบฟึบ ถึงแล้ว ถูกไหม ไงเมื่อกี้จะถูกจะผิดขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ใครก็ได้บอกทีว่าถูกหรือเปล่า ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ เป็นยอดวิว ของวัดนะครับ ที่จะเห็นทะเลทั้งหมด สงบดีนะ ผมว่าอยู่อย่างเงี้ย จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
ย้ายมาอยู่วัดแล้ว
<laughs> เฮ้ยอะไรน้ำดื่มได้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เห็นเขาดื่มกันหาลองลองดื่มมั่ง อืม เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เอง อร่อยนะ น้ำ
See, I was wrong to chain you down. I was the clown.
เออ นั่นแหละ เอาแมวไว้ตรงนั้นแหละ เออ ไม่มีใครขึ้นมา <laughs> วิธีการซ่อนกระเป๋า เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นเขาเปิดประตูไปดูหิน เราจะไปชิมน้ำทะเลข้างล่างกันดีกว่า อุ้ย อึ๊บ หนึ่ง สอง อ่ะ เออ โอ้ เราจะไปชิมน้ำทะเลกันนะครับ ว่าที่นี่ น้ำเค็มหรือเปล่า ชิม โอ้ อายไม่ขึ้นมาให้กูเลย อืม ก็เค็มดีนะ อืม อ่า คัตโต อ่า ลองชิม สองพันแน่นอน ใช่ไหม สองพันวอน อืม เห็น เห็นน้ำตาแล้วแบบ โหดมาก เป็นไส้กรอกข้างใน เหมือนโดนัทหรอ โดนัท
แป้งมันไม่ใช่โดนัท
เหรอ แป้งมัน ไหนชิมดิ
คือมันเหมือนไม่ค่อยค่อยเข้ากันเท่าไหร่เพราะมันเป็นน้ำตาล
อืม
กับของคาวอ่ะ
อืม
งงงไงมันยังงงงเล็กน้อย อืมเลย กูยังไม่โดนไส้กรอกมึงกินไส้กรอกอย่างเดียวกูยังไม่โดนไส้กรอกข้าง
<laughs> ตอนนี้หลังจากที่เรา รอไอ้เพื่อนอยู่นาน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันยังไม่ มันบอกว่าจะมาถึงห้าโมง ตอนนี้อะไรกี่โมงแล้ว จะ จะสองทุ่มแล้ว จะสามทุ่มแล้วเหรอ เออ จะสองทุ่มแล้ว มันก็ไม่ติดต่อกลับมา เพราะว่ามันบอกว่าจะลงตอนว่าห้าโมง เราก็เลยไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อวาน เลย หา Couchsurfing ใหม่ แล้วบังเอิญโชคดีมีฝรั่งรับพอดีใช่ไหม คือเรามานั่งรอมันนานมากอะ รอมันแบบตั้งแต่ห้าโมงเย็นอะ แล้วคือฝรั่งเขารับยังไง
คือมันติดป้ายประกาศไว้อะไรอย่างเงี้ยมันติดไว้บนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บนบอร์ดของของ Couchsurfing อะนะ
เออ
อ๋อ
ว่าเนี่ยขอความช่วยเหลือโดยด่วน
เออ โอ้ยซึ้งฝรั่ง <sighs> ป่ะ แต่แต่ยังไงเราก็ต้องไปเนาะ เพื่อความอยู่รอดของเราข้าวยังไม่ได้กินเลย โอ้ยหนาว ตอนนี้ถึงแถวหน้าบ้านเขาแล้วใช่ไหม ถึงแล้วร้านแว่น
Um,
อ๋อเราเจอแล้วนี่ไงคน surfing ให้เรา เขาดูเป็นผู้ใหญ่ภูมิฐานมาก ดีมากเลย
Sometimes I put surfers
โชคดีมากที่เราเจอเขา
My jimjilbang
เดี๋ยวเราไปกินราเมงที่ห้องเขาเพราะว่าตอนแรกจะซื้อแล้วเขาบอกว่าราเมงที่บ้านเขามี
because club.
ก็จะเดี๋ยวจะต้มให้อ่า
Every day I
โอเค โอ้ย โอ เค
You know I have a cat. Oh yeah, yeah.
โอ้
She's
ว้าว ไลค์กับ ไอ้นะ ยู เอส เอ House เนาะ โอ
Oh yeah, it's still Christmas in my house.
้ นี่คริสต์มาส โอ้ โอ้ โอเคอุ้ย
โอ้ย
โอ้ โอ้ดูดู look like look like America House เลยเนาะ
<laughs> Yes,
<laughs> Yeah you make it look like America House อ่ะ
I know.
What's the name?
Brownie.
Brownie
บราวนี่
Oh, sorry, today was
อืมนี่ห้องอะไรเขาเรียกห้องอะไรนะ
ห้องกินข้าว
ห้องกินข้าว eating room right อืม
I like.
เราเจอฝรั่งใจดีแล้ว
Thai food อ๋อนี่ไงกูกินเมื่อวาน
เออ ใช่ ว้าว เสร็จแล้วนี่รามยอนรามยอน เราจะลองกินกันนะครับ
You could dragging your bags everywhere. <laughs>
But right now we have to
นี่จะมาถึงคุกแล้วนะครับ
Now there's still two gates.
อืม
Now only two gates. Challenge number one.
โอ้
เอาเลย
Walking on the rocks.
ทำเลยนะ ทำเลยนะ
เจ็บตีนแน่กูถอดรองเท้า เดินเนี่ยมันเป็นทางที่เป็นหินเนี่ย เนี่ยแล้วตลอดทางเลย
อ๋อ อ่า หนึ่งสองสาม
Look at him. Look at him.
แล้วเมื่อกี้ผมก็ชนะ <laughs> วิ่งเร็วสุดโอ
โอ้ยเฮ้ย hurt อ่ะ
้ <laughs> อ่อนอ่อนเขาเรียกอ่อนอ่อนเว้ย ตอนนี้เราจะมาอีก next challenge นะครับ อีก challenge หนึ่งเนาะ <laughs> เกมเกมเกม
The hula hoop.
<laughs> โอเคหนึ่งสองสามไป
เอ๊ะ มันมอมันมอ
One, two, three, four, five. Oh my God.
เออ
Oh, oh.
เออเออ
Count how many you're doing, so he has to do more.
โอเค
Oh, keep going.
อ่า
Yeah. You don't. Two, three.
ไอ้นี่นี่ หนึ่งสอง นี่เหรอ
However, he is the winner at the rocks. You're the winner at the hula hoop.
เออ
Challenge number three.
ว้าว
โ
And then
อ้
you
โอ้
down.
โอ้ โอ้เจ็บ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  เจ็บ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 แค่นั้นเจ็บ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  มันเจ็บอ่ะ เจ็บข้อขาเจ็บข้อขา
Down.
ลงอีก
I help you. Let's
I I don't know.
Why? Down and do ten sit-ups. Ten sit-ups. One, one, two, three, four, five.
นัดเอาใหม่
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว no no
Oh, I'm glad I didn't say ten hundred dollars.
อ่า sit up อ่า
She did ten sit-ups. I, I brought my grandson here and put him in there. He was able to do some.
โอเค
Yeah.
Start.
Yeah.
โอ้โห อ่าอ่า
Guess what?
What?
I'm liar. That's not number two.
No!
<laughs>
That's not number two. This one.
Because nobody can do that.
อย่าลืม Subscribe แล้วเราจะได้นัดยิ้มไปด้วยกันนะครับ
โอเค